พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห วันนี้ขอพามาเปิดเวทีใหญ่ เวทีที่ทั้งโลกกำลังจ้องตาไม่กระพริบ ทองคำพุ่งขึ้นมาถึงระดับที่คนรุ่นปู่ย่าตายายไม่เคยฝันถึง แปดพัน เหรียญ แค่พูดตัวเลขนี้ออกมาใจยังสั่นเลยใช่ไหมครับ โอ้โห คำถามมันดังสนั่นไปทั้งโลกเลยนะ ทองคำแพงเกินไปแล้วหรือยัง นี่คือจุดสูงสุดแล้วใช่ไหม หรือจริงๆ แล้ว นี่แค่ยกแรกของศึกใหญ่ ลองหลับตานึกภาพตามนะพ่อแม่พี่น้อง ตลาดการเงินโลกวันนี้ไม่ต่างอะไรกับเวทีมวยยักษ์ ไฟสว่างจ้า คนดูเต็มสนาม เสียงเชียร์กระหึ่ม ฝั่งหนึ่งคือคนที่บอกว่า พอแล้ว ทองขึ้นมาไกลเกินไปแล้ว ระวังจะเหนื่อย อีกฝั่งหนึ่งกลับยิ้มมุมปากบอกเบาๆว่า ยัง ยังไม่ถึงเวลาหยุด โอ้โห แค่เปิดเกมก็เดือดแล้ว ที่ผ่านมาทองคำไม่ใช่แค่โลหะสีเหลืองธรรมดาอีกต่อไป มันกลายเป็นที่พึ่งทางใจของคนทั้งโลก ในวันที่เงินกระดาษสั่นคลอน หนี้สินพอกพูนความไม่แน่นอนลอยฟุ้งไปทั่ว บางคนถือทองและถอนหายใจโล่ง เหมือนมีหลักยึดในวันที่คลื่นลมแรง นักวิเคราะห์การเงินระดับโลกหลายคนพูดตรงกันอย่างหนึ่ง ราคาที่เราเห็นวันนี้ไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่เกิดจากแรงสะสม ทีละนิด ทีละนิด เหมือนนักมวยที่ไม่รีบออกหมัด แต่ค่อยๆ อ่านเกมดูจังหวะ หายใจให้ลึก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห บางคนบอก แปดพัน เหรียญนี่แหละคือชัยชนะแล้ว แต่บางคนส่ายหน้าบอกว่า นี่แค่การยืนระยะยังไม่ใช่หมัดเด็ด ลองคิดดูดีๆ นะ ถ้าทองคำมันขึ้นมาเพราะกระแสชั่วคราว ราคาคงร่วงไปนานแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แรงซื้อยังมา ความสนใจยังไม่หาย เสียงถกเถียงยังดังขึ้นทุกวัน นี่แหละที่ทำให้ตอนนี้ทั้งโลกต้องหยุดดู เวทีนี้ไม่ได้มีแค่นักเก็งกำไร แต่มีคนที่คิดยาว คิดลึก คิดเป็นสิบปี เขาไม่ได้ถามว่าพรุ่งนี้จะขายเท่าไหร่ แต่ถามว่าโลกกำลังเดินไปทางไหน โอ้โห แค่คิดก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเหมือนกำลังดูมวยยกแรก ยังไม่มีใครล้ม ยังไม่มีใครน็อก แต่ทุกหมัดที่ออกไปมีความหมายหมด ทองคำยืนอยู่กลางเวทีอย่างสงบ ไม่รีบไม่ร้อน เหมือนจะบอกว่าเกมนี้ยังอีกยาว พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนหน้าเราจะพาไปดูให้ชัดว่า ใครกันแน่ที่ยืนอยู่มุมแดง ใครอยู่มุมน้ำเงิน และใครคือแรงหนุนตัวจริงที่อยู่หลังทองคำ ศึกนี้เพิ่งเริ่มเท่านั้นเอง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ยกที่แล้วเราเปิดเวทีไปแล้วเห็นกันชัดๆ ว่าทองคำยืนเด่นอยู่กลางสังเวียน วันนี้เราจะพาไปดูให้ลึกขึ้นอีกชั้น ว่าใครกันแน่ที่ยืนอยู่หลังมุมทองคำ ใครคือพี่เลี้ยงตัวจริง ใครคือแรงหนุนที่ทำให้ราคามันไม่ยอมลงง่ายๆ โอ้โห เรื่องนี้ไม่ธรรมดานะครับ ลองนึกภาพตามนะพ่อแม่พี่น้อง ในเวทีมวยนักมวยจะเก่งแค่ไหน ถ้าไม่มีค่าย ไม่มีครู ไม่มีทีมงานคอยดูแล คอยป้อนน้ำ คอยเช็ดหน้าระหว่างยก มันก็ยืนยากจริงไหม ทองคำก็เหมือนกัน แรงหนุนที่แท้จริงของทองคำวันนี้ ไม่ใช่เสียงเชียร์ของรายย่อย แต่คือคนตัวใหญ่ที่ไม่ค่อยออกหน้าสื่อ คนที่ซื้อแล้วไม่รีบขาย คนที่สะสมเงียบๆแบบไม่ส่งเสียงดัง โอ้โห พูดแล้วขนลุก คนกลุ่มนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือผู้ดูแลคลังของชาติ ผู้คุมเสถียรภาพการเงิน คนที่มองเกมเป็น สิบ สิบ ปี ไม่ใช่แค่เดือน สอง เดือน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ลองคิดดูดีๆนะ ถ้าทองคำมันไม่สำคัญจริง คนกลุ่มนี้จะทุ่มสะสมไม่หยุดทำไม บางประเทศค่อยๆ เพิ่มทองในคลัง เพิ่มทีละนิด เหมือนเก็บข้าวไว้ในยุ้ง ไม่โวยวาย ไม่ประกาศเสียงดัง แต่ทำต่อเนื่องอย่างมีวินัย นักวิเคราะห์หลายคนบอกตรงกัน การซื้อแบบนี้ไม่ใช่เพื่อกำไรระยะสั้น แต่คือการเตรียมรับมือโลกที่ผันผวน โลกที่เงินกระดาษอาจไม่น่าไว้วางใจเหมือนเดิม โอ้โห แค่คิดก็ใจเต้นแล้ว นี่แหละคือเหตุผลที่ทองคำไม่ล้มง่าย เพราะคนที่ถืออยู่ไม่ได้หวั่นไหวกับราคาขึ้นลงรายวัน เขาไม่ตื่น ไม่ตกใจ เขามองไกลกว่านั้นมาก เหมือนนักมวยเก๋า เกมโดนหมัดก็ไม่สะดุ้ง รู้ว่าตัวเองต้องยืนให้ครบ ยกพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห เมื่อคนตัวใหญ่ยังยืนหลังมุม ยังส่งสัญญาณเงียบๆว่าเกมนี้ยังไม่จบ ราคาทองคำจะหยุดง่ายๆได้ยังไง และนี่แหละครับคือเหตุผลที่นักวิเคราะห์หลายคนยังเห็นทางไปต่อ ไม่ใช่เพราะความฝัน แต่เพราะพฤติกรรมของคนที่คุมเกมจริง ๆ ตอนหน้า โอ้โห เดือดกว่านี้อีก เราจะพาไปดูว่าดอกเบี้ย เงินเฟ้อ และเกมการเงินโลกเป็นหมัดหลอก หรือหมัดหนักที่อาจเปลี่ยนทิศทางทองคำทั้งเวทีศึกนี้ ยิ่งชกยิ่งมันครับ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ยกนี้บอกเลย ห้ามกระพริบตา เพราะเราจะเข้าไปในห้องเครื่องของโลกการเงินที่หลายคนฟังแล้วเหมือนเรื่องไกลตัว แต่จริง ๆ มันกระแทกถึงกระเป๋าเงินเราทุกคน โอ้โห พูดแล้วหัวใจเต้นตุ๊บๆ เรื่องมันเริ่มจากคำง่ายๆคำเดียว ดอกเบี้ย คนทั่วไปได้ยินก็อาจคิดว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวกับทองคำยังไง เกี่ยวครับ เกี่ยวแบบแน่น ๆ หลักมันง่ายมาก พ่อแม่พี่น้องเวลาฝากเงินแล้วได้ดอกสูง คนก็ชอบถือเงินฝาก ชอบถือพันธบัตร เพราะมันได้ผลตอบแทน แต่ถ้าดอกเริ่มลด โอ้โห คนก็เริ่มมองหาของที่เก็บค่าได้ดีขึ้น ทองคำก็เลยถูกดันขึ้นมาอยู่หน้าสุดของเวที แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้ไม่ได้ตรงแบบเส้นเดียว โลกจริงมันเหมือนมวยที่มีหมัดหลอกเต็มไปหมด บางช่วงดอกยังสูงอยู่ แต่ทองก็ยังขึ้น บางช่วงดอกเหมือนจะลง แต่ทองไม่พุ่งแบบที่คิด แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำตอบคือ เงินเฟ้อ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห เงินเฟ้อไม่ใช่แค่ของแพงขึ้นอย่างเดียว แต่มันคือความรู้สึกในใจคนว่าเงินในมือมันเบาลง ซื้อของเท่าเดิม แต่เหมือนต้องจ่ายมากกว่าเดิม อาการแบบนี้แหละมันทำให้คนเริ่มไม่สบายใจ เริ่มหาที่พึ่ง ทีนี้พอคนไม่สบายใจ เขาก็หันมามองทองคำเหมือนมองเสาเข็มกลางน้ำเชี่ยว ไม่ได้หวังรวยเร็ว แต่หวังให้ยืนอยู่ได้ในวันที่พื้นมันสั่น แล้วประเด็นมันแรงขึ้นไปอีก เมื่อคนเริ่มพูดถึงหนี้ โอ้โห หนี้นี่แหละตัวพ่อของเรื่องทั้งหมด ประเทศใหญ่ ๆ มีหนี้ก้อนโต จ่ายดอกแต่ละทีเหมือนแบกหินขึ้นเขา ถ้าดอกสูงนานๆก็เหนื่อย ถ้าดอกลดก็เหมือนหายใจได้ แต่พอดอกลด เงินก็อาจไหลไปหาสินทรัพย์อย่างทองอีก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห นี่แหละคือมวยที่ซับซ้อน เหมือนกรรมการสั่งให้ชกด้วยมือเดียว แต่จริง ๆ อีกมือก็ยังแอบขยับอยู่ หลายคนจับตาธนาคารกลางสหรัฐ เพราะเขาเหมือนคนตีระฆัง เปิดยก จะขึ้น จะลง จะชะลอ จะเร่ง ตลาดทั้งโลกได้ยินเสียงนั้นหมด แต่ประเด็นคือ วันนี้โลกไม่เหมือนเดิม แรงกดดันมันไม่ได้มาจากในประเทศเดียว มันมาจากทั้งโลก สงครามเศรษฐกิจสะดุด การค้าติดขัด ค่าเงินสั่น ทุกอย่างมันเหมือนคลื่นซัดเข้ามาพร้อมกัน เลยมีนักวิเคราะห์สายลึกพูดแรงๆแบบนี้ ทองคำไม่ได้ขึ้นเพราะคนกลัวอย่างเดียว แต่มันขึ้นเพราะระบบการเงินโลกกำลังเปลี่ยนทิศ โอ้โห ประโยคนี้หนักมากนะพ่อแม่พี่น้อง แปลว่าอะไร แปลว่าต่อให้ดอกขึ้นขึ้นลงลง ต่อให้ข่าวรายวันทำให้ราคาสะบัด แต่แรงลึกๆ มันคือความเชื่อมั่นที่คนมีต่อเงินกระดาษ มันไม่แน่นเหมือนเดิมแล้ว ทองคำเลยเหมือนนักมวยที่ยืนเงียบๆ ไม่ต้องโวยวาย แต่รู้ว่าเกมนี้ถ้ายืนครบยกเมื่อไหร่ คนดูจะเริ่มเข้าใจเองว่าใครอึดจริง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ตอนหน้าเราจะพาไปดูศึกใหญ่สุดๆ ทองคำปะทะสินทรัพย์ยุคใหม่ ใครจะยืนครบยก ใครจะหลุดเกม และทำไมนักลงทุนตัวใหญ่ถึงไม่เลือกถือแค่ทางเดียว ยกนี้จบแบบหายใจแรงๆ ฮึบ แล้วไปต่อครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ยกนี้มันแน่นอน เพราะเรากำลังจะพาไปดูศึกใหญ่ที่คนทั้งโลกถกเถียงกันไม่หยุด ทองคำต้องขึ้นเวที เจอกับสินทรัพย์ยุคใหม่เต็มรูปแบบ บรรยากาศนี่ตึงมือตึงใจ หายใจลึกๆกันเลยครับ ลองนึกภาพเวทีมวยนะ พ่อแม่พี่น้อง ฝั่งหนึ่งคือทองคำรุ่นเก่า ผ่านศึกมาทุกยุคทุกสมัย อีกฝั่งคือสินทรัพย์ใหม่ หน้าตาสดใหม่ คล่องตัววิ่งเร็วว่องไว เสียงเชียร์ดังระงม โอ้โห ใครจะอยู่ ใครจะไป ไม่มีใครกล้าฟันธง หลายคนถามเสียงดัง สมัยนี้ยังต้องถือทองอีกเหรอ ของใหม่มันไม่ดีกว่าหรือ คำถามนี้แรงนะ แต่ตอบให้ดีๆ แล้วจะเห็นภาพชัดมาก นักลงทุนตัวใหญ่จำนวนมากไม่ได้เลือกข้างเดียว เขาไม่ได้ทิ้งทองไปกอดของใหม่ และก็ไม่ได้ทิ้งของใหม่แล้วกลับไปกอดทองอย่างเดียว เขาเลือกถือร่วม โอ้โห ฟังดูง่ายแต่คิดลึกมาก ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะโลกวันนี้ไม่ใช่เส้นตรง วันหนึ่งของใหม่อาจพุ่งแรงเหมือนหมัดชุด อีกวันอาจสะดุดเหมือนเท้าพลาดบนเวที แต่ทองคำยืนอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่หวือหวาแต่ไม่หายไป พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ทองคำไม่ได้แข่งว่าใครวิ่งเร็ว แต่มันแข่งว่าใครล้มยาก ในวันที่ตลาดผันผวน ข่าวแรง ความกลัววิ่งว่อน ทองคำมักถูกดึงกลับมาเป็นหลักยึด นักวิเคราะห์สายลึกพูดไว้ได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่า ทองคำวันนี้ไม่ใช่แค่ที่หลบภัย แต่มันกลายเป็นแกนกลางพอร์ต คือถือไว้เพื่อให้พอร์ตไม่เสียสมดุล ลองคิดดูนะ ถ้าของใหม่พุ่งแรง ทองอาจนิ่ง ถ้าของใหม่สะดุด ทองช่วยพยุง เหมือนนักมวยที่ไม่ต้องชนะทุกยก แค่ไม่แพ้ก็ยังได้เข็มขัด โอ้โห ภาพนี้ชัดเลย สิ่งที่น่าสนใจคือ ยิ่งโลกพูดถึงของใหม่มากเท่าไหร่ ทองคำกลับไม่หายไปไหน แถมบางช่วงยิ่งยืนเด่นขึ้นอีก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห นี่แหละคือเหตุผลที่นักลงทุนระดับโลกยังไม่ปล่อยทอง ไม่ใช่เพราะไม่กล้าเสี่ยง แต่เพราะเขารู้ว่าเกมนี้มันยาว และเวทีนี้ยังมีหมัดพลิกเกมอีกเยอะ ทองคำอาจไม่หวือหวา แต่ถ้าถามว่าใครอยู่ได้นาน ชื่อของมันยังถูกเรียกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนหน้าบอกเลยว่าเข้มข้น เราจะพูดถึงหมัดสวนความเสี่ยงฝั่งลบ และเหตุการณ์อะไรบ้างที่อาจทำให้ทองคำต้องพักแรง ศึกนี้ยังไม่จบครับ พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห มาถึงยกนี้บอกตรงๆเลยนะครับ ถ้าใครคิดว่าทองคำจะขึ้นทางเดียว ไม่มีสะดุดไม่มีพัก ต้องตั้งสติหน่อย เพราะบนเวทีมวยไม่มีใครชนะทุกยกได้ง่ายๆ โอ้โห ยกนี้คือยกของหมัดสวน ลองนึกภาพตามนะพ่อแม่พี่น้อง นักมวยที่ยืนมาหลายยก หมัดยังหนักขายังมั่น แต่พอเกมยืดเยื้อสิ่งที่ต้องระวังคืออะไร ใช่ครับ ความเหนื่อยและจังหวะเผลอ ทองคำก็เหมือนกัน แม้แรงหนุนจะยังอยู่ แม้คนตัวใหญ่ยังยืนหลังมุม แต่ก็มีบางจังหวะที่ราคาต้องหยุด ต้องพัก ต้องตั้งหลัก โอ้โห ตรงนี้แหละที่หลายคนมองข้าม หมัดสวนแรกที่ต้องจับตาคือค่าเงินแข็งชั่วคราว บางช่วงเมื่อเงินหลักของโลกกลับมาแข็งแรงขึ้น นักลงทุนบางส่วนก็พักทอง ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อ แต่เพราะขอรอดูท่าที เหมือนนักมวยถอยครึ่งก้าวเพื่อกันหมัดหนัก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห หมัดที่สองคือข่าวดีของโลก ถ้าความตึงเครียดลดลง ถ้าความขัดแย้งผ่อนคลาย ตลาดก็หายใจโล่ง แรงป้องกันก็อาจเบาลงชั่วคราว แต่จำไว้นะ ข่าวดีมาไว ไปไว แต่โครงสร้างปัญหาไม่ได้หายตามข่าว หมัดที่สามหนักไม่แพ้กันคือสภาพคล่องตึงตัว เมื่อเงินในระบบไหลช้าลง บางคนต้องขายสินทรัพย์ที่มีกำไร ทองคำที่ขึ้นมามากก็อาจโดนขายทำกำไรบ้าง โอ้โห ตรงนี้แหละที่คนใจไม่นิ่งอาจตกใจ นักวิเคราะห์สายจัดการความเสี่ยงพูดตรงกัน การพักฐานของทองคำไม่ใช่สัญญาณจบเกม แต่มันคือการสะสมแรงรอบใหม่ เหมือนนักมวยที่พิงเชือกหายใจแรง ฮึบ ฮึบ แต่สายตายังนิ่ง รู้ว่าถ้ายืนได้ เดี๋ยวเกมก็กลับมาเป็นของตัวเอง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห นี่แหละคือความจริงของตลาด ขึ้นแรงได้ก็พักแรงได้ แต่คำถามสำคัญคือ พักแล้วไปต่อไหม จนถึงตอนนี้คำตอบของนักวิเคราะห์จำนวนมากคือ ไปต่อแต่ไม่ใช่ทางตรง ทองคำอาจสะดุด อาจแกว่ง อาจทำให้คนใจร้อนรู้สึกไม่สบายใจ แต่คนที่มองยาวมองลึก กลับมองว่านี่คือธรรมชาติของเกมใหญ่ โอ้โห ยกนี้มันทำให้เห็นชัดเลยว่า ทองคำไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นทางยาว ใครจะอยู่ต้องรู้จังหวะ หายใจตอนหน้า ยกสุดท้าย เราจะสรุปกันแบบชัดๆ ทองคำปี สองพันยี่สิบหก จะไปต่อแค่ไหน แปดพัน เหรียญคือเพดาน หรือแค่จุดพัก พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ยกสุดท้ายใส่กันเต็มแรงแน่นอน พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห มาถึงยกสุดท้ายแล้วนะครับ หัวใจเต้นแรงกันไหม ผ่านมาทั้ง หก ยก เราเห็นทั้งหมัดหนัก หมัดหลอก แรงหนุน แรงสวน วันนี้ถึงเวลาสรุปกันตรงๆ แบบไม่อ้อมค้อมว่า ทองคำในปี สองพันยี่สิบหก จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ลองหายใจลึกๆก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง ฮึบ ถ้ามองจากภาพรวมทั้งหมด แรงซื้อยังอยู่ คนตัวใหญ่ยังไม่ถอย ความไม่แน่นอนของโลกยังไม่หาย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเกมยังไม่จบง่ายๆ นักวิเคราะห์ระดับโลกหลายคนมองตรงกันอย่างหนึ่ง แปดพัน เหรียญไม่ใช่เพดานแบบกำแพงเหล็ก แต่มันคือจุดพัก พักเพื่อดูเกม พักเพื่อดูทิศทางโลก พักเพื่อสะสมแรงรอบใหม่ โอ้โห ประโยคนี้ฟังแล้วต้องคิด ทองคำวันนี้ไม่ได้ยืนอยู่เพราะความกลัวอย่างเดียว แต่มันยืนอยู่เพราะความไม่มั่นใจในระบบเงินกระดาษ เพราะหนี้สินที่พอกพูน เพราะโลกที่เปลี่ยนเร็วกว่าเดิม พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ถ้าโลกกลับมานิ่ง ถ้าความเชื่อมั่นกลับมาเต็มร้อย ทองคำอาจนิ่งตาม แต่ถ้าโลกยังสั่น ชื่อของทองคำจะถูกเรียกซ้ำอีกแน่นอน นักวิเคราะห์สายยาวพูดไว้ชัด ทองคำอาจไม่พุ่งแรงทุกปี แต่ในโลกที่ไม่แน่นอน มันคือสินทรัพย์ที่ไม่หายไปจากเวที เหมือนนักมวยเก๋า เกมไม่ต้องต่อยให้คนดูว้าวทุกยก แค่ยืนให้ครบก็ชนะใจคนดูได้แล้ว โอ้โห ภาพนี้ชัดมาก สิ่งสำคัญที่สุดที่พ่อแม่พี่น้องควรจำไม่ใช่ตัวเลขว่าไปถึงเท่าไหร่ แต่คือบทบาทของทองคำในชีวิตเรา มันไม่ใช่ตั๋วลัด ไม่ใช่ของวิเศษ แต่มันคือหลักยึดในวันที่โลกไม่นิ่ง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ปี สองพันยี่สิบหก ทองคำอาจขึ้น อาจพัก อาจแกว่ง แต่โอกาสที่มันจะหายไปจากเกมใหญ่ น้อยมาก เพราะตราบใดที่โลกยังมีความเสี่ยง ตราบใดที่คนยังตั้งคำถามกับเงินในมือ ทองคำก็ยังมีที่ยืนของมันเสมอ ระฆังดัง ปัง ยกสุดท้ายจบลงตรงนี้ ไม่มีใครน็อก แต่ทุกคนเห็นชัดแล้วว่านักมวยคนไหนยืนระยะได้จริง พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเอ้ย โอ้โห ศึกนี้จบ แต่เกมการเงินโลกยังเดินต่อ ขอให้ทุกคนมีสติมองยาว และเลือกยืนในจังหวะที่เหมาะกับตัวเอง แล้วเราจะไม่หลุดเวทีไปง่ายๆ แน่นอนครับ